ริญ พรของพระศาสดาประกาศศีลห้า ขององค์พุทธัง คุณโยมจงคิดนาเอาจิตโยมตั้งรับแล้ว ระวัง ตัวมารจะมา ว่าองค์ปานาท่านก็ห้ามฆ่าสัตว์ให้ถึงวิบัติวอดวายชีวานี่แหละเป็นโอวาทของพระศาสดาตรัสเทศนาสั่งสอนเวไนยว่าองค์อทินนาท่านก็ห้ามลักทรัพย์สุดที่จะนับ ประมาณไม้แก้วแหวนเงินทองสิ่งของทั้งหลาย ว่าโยมทั้งหลาย ว่าอย่าจรกรรมองค์กาเม ทานห้ามล่วงประเวณีนบุรุษสัตว์กรีห้ามไม่ให้กระทำถ้าใครล่วงประเวณีมักจะมีบาปกรรม คุณโยมจงจำเอาไว้ทุกคนองค์สี่มุสา ไม่ให้พูดเท็จพูดผิด จะเทศเสียไปจากผลโยมจงรักษาวาจาของตน ให้ครบถ้วนทุกคน ทั้งหญิงและชายว่าองค์สุราทานห้ามดื่ม น้ำเมาจำพวกน้ำเหล้า สุราเมรัยถ้าดื่มเข้าไป แล้วไม่กลัวเวรว่าองค์ศีลห้าท่านให้ปฏิบัติ จะได้กำจัด ความทุกข์เข็ญโยมรักษาไว้ให้ได้ตามเกณฑ์และจะบาปและเวรจะไม่แผ่วพานพระพุทธ ถ้าองค์ได้ตรัสเทศนาว่าองค์ศีลห้า นั้นเป็นละแก่นสารโยมสู่อุตสา สมาทานละจะสุขสำราญและทุกราเกลีย ทั้งลาภทั้งยศ ปรากฏนะประเสริฐโยมจะได้ล้ำเลิศด้วยพรและทั้งสี่อายุวันโนสุขังและพลังประดุจดังพระบาลีองค์ พระบาลีโอขององค์ผู้มีพระชินนาสีท่านทรงตรัสชี้เทศนาโยมจงปรีเปรมกะเสมสุขอย่าได้มีทุกข์ ในภายภาคหน้า สิ้นจากความทุกข์และจะเป็นสุขขาเมื่อมรณา จะได้ไปสู่วิมาน